ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็มา ตามต่อนะครับแต้มสองแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ แต้มรวมสองตัวล่าง ครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วนะครับ ก็เข้านะครับ <coughs> เข้าที่แต้มเจ็ดครับ ออก นะครับผลรางวัลออกเจ็ดศูนย์ครับ เจ็ดศูนย์นะครับ เข้านี่ครับแต้มเจ็ดครับชนตัวเดียวแต้มเจ็ดครับสามสูตรอันนี้สามสูตรชนครับ งวดก่อนหน้าก็ชนตัวเดียวนะครับ ทางเดินนะครับ ชนตัวเดียวนะครับชนตัวเดียว บางงวดก็สามตัวนะครับ บางงวดก็จะได้ตัวเดียวนะครับ นี่ก็มาตามต่อนะครับสูตรนี้ครับ มาดูสูตรแรกนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนอันนี้สามสูตรนะครับสามสูตรชนนะครับแต้ม <coughs> สูตรที่หนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าที่แต้มเจ็ดนะครับ แต้มเจ็ดนี่ครับ อันนี้แอดก็ทำนะครับนี่ถูกงวดใหม่ครับ <coughs> สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดสูตรที่หนึ่งนะครับ คำนวณสูตรนะครับ วิธีคำนวณสูตร จะใช้นะครับ ร้อยท้ายนะครับ ร้อยท้าย ที่หนึ่ง บวกร้อยท้ายที่สองนะครับใช้ตัวนี้ครับ สาม บวกเก้านะครับ งวดที่ผ่านมาคือหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามนะครับ เป็นสิบสามก็เดินไปนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับแต้มเจ็ดนะครับ <coughs> งวดใหม่นะครับ งวดใหม่ สามบวกเก้า <coughs> เป็นสิบสองครับ ก็เดินไปนะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่ง ผ่านไปสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับ ลงตารางนะครับ ดูเทียบชนนะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด สถิติก็เดินดีครับสูตรนี้ใช้ประจำครับ ต่อไปดูสูตรที่สองครับ สูตรที่สองก็สูตรนี้ครับงวดที่ผ่านมาหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่ครับแต้มเจ็ดนะครับสูตรที่สอง สูตรที่สอง สูตรนี้ครับ ที่ผ่านมาก็เข้าแต้มเจ็ด ครับเข้าที่แต้มเจ็ด ชนตัวเดียวก็โดก็จับง่ายครับ <coughs> คนใหม่ครับ หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดวิธีคำนวณสูตรนะครับ คำนวณสูตร ร้อยหน้าที่สอง บวกร้อยท้ายที่หนึ่ง ร้อยหน้าที่สองครับร้อยหน้าที่สองก็จะเป็นเลขแปดนะครับ ร้อยท้ายที่หนึ่งก็เลขสามแปดบวกสามนะครับ ก็เป็นสิบเอ็ดนะครับก็ได้นะครับ เป็นสิบหนึ่ง ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดมันบอกผิด มันจะเป็นบวกสองนะครับตอนนี้บวกสองนะครับหนึ่ง เป็นสองสองบวกสองเป็นสี่ห้าหกเจ็ดนะครับสูตรที่สองครับ ลง ตารางนะครับเทียบเทียบชนนะครับ หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดสูตรที่สอง หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด ต่อไปสูตรที่สามกับสูตรที่สามกับสูตรนี้ครับ งวดที่ผ่านมาเจ็ดแปดหนึ่ง สองสามสี่ เข้าที่แต้มเจ็ดนะครับ ชนให้ตัวเดียวแต้มเจ็ด นะครับ ดูงวดใหม่ครับสูตรที่สาม ผ่านมาก็เข้าแต้มเจ็ด แต้มเจ็ดครับ ออกเจ็ดศูนย์ ก็ผ่าน งวดใหม่ครับ แปดเก้าสอง สามสี่ห้า แปดเก้าสองสามสี่ห้านะครับ แปดเก้าอันนี้บวกสามนะครับ บวกสามมันก็เดินไปหนึ่งตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งแปดเก้าสองสามสี่ห้า วิธีคำนวณสูตรนะครับวิธีคำนวณสูตรครับ ร้อยบนนะครับ หลักร้อยบนนะครับ สิบบนคูณหก นะครับ หน่วยบนคูณสาม บวกสิบล่าง หน่วยล่างคูณสามบวกสองคงที่นะครับวิธีคำนวณสูตรนะครับ ก็จะใช้นะครับ ร้อยบนเลขหนึ่งนะครับ สิบบนเลขศูนย์เนี่ยศูนย์คูณหกก็ได้ศูนย์นะครับ อันนี้คูณสามสามหกสิบแปดนะครับ หนึ่งบวกแปด เป็นเก้านะครับ เก้าบวกเจ็ด เป็นสิบหกนะครับ อันนี้ศูนย์คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับ หกบวกสองเป็นแปดนะครับ มันจะได้แปด แปดเก้าสองสามสี่ห้านี่บวกสามนะครับสูตรที่สามครับ แปดเก้าสองสามสี่ห้า แปดเก้า สามแปดเก้าสองสามสี่ห้านี่ดูตัวชนครับ มันจะชนกี่ตัวถ้าสามสูตรนี่ครับ สองมีสามสูตร ชน หลายตัวอยู่ครับ สองสาม สามสองสูตรสี่สามสูตร ห้า ห้าสามสูตร หกเจ็ดมีโอเคมีชนอยู่ สามตัวนะครับ วันนี้ชนเยอะนะครับสามสามตัวชนนะครับ สามตัวชนนะครับทีนี้ ก็มีสูตรเข้ามาอีกครับ และจะทำ มันชนเยอะนะครับ <coughs> อันนี้เป็นสูตร สูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรเอาเป็นสูตรที่สี่นะครับสูตรใหม่ นี่ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าเจ็ดนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับงวดใหม่สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แอดก็ต้องใช้ใบใหม่นะครับเทียบชนหลายสูตรตัวนี้ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดวิธีคำนวณสูตรนะครับ หน่วยบนบวก สิบล่างนะครับ หน่วยบนบวกสิบล่างในสูตรนี้ครับ หน่วยบนบวกสิบล่าง หกบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสามกับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยก็เดินดีนะครับเดินทางเดินก็ดีหลายงวดเหมือนกันครับ เทียบชนสูตรที่อันนี้เป็นสูตรที่สี่นะครับ เป็นสูตร ต่อไปนะครับสูตร นี่สูตรเสริมที่ห้านะครับก็เดินดีเหมือนกันครับ งวดที่มาเข้าที่แต้มเจ็ดนะครับงวดใหม่ศูนย์ สองสามห้าหกเก้า ศูนย์สองสามห้าหกเก้านะครับวิธีคำนวณสูตรนะครับใช้ แสนคูณสองนะครับร้อยบนคูณสองนะครับ บวกสิบล่างนะครับ บวกสิบหน้าที่สองเท่ากับ x นะครับ ก็บวก สองเท่า x นะครับบวกสองบวกหนึ่งบวกสอง บวกหนึ่งบวกสามนะครับ จะเป็น ศูนย์สองสามห้าหกเก้านะครับ เหมือนกันแบบตัวนี้ศูนย์สองสามห้าหกเก้านะครับถ้าบวกไม่ผิดตำแหน่งนะครับศูนย์สองสามห้าหกเก้าก็ได้นะครับได้ศูนย์นะครับ แสนนะครับ เราจะบวกนะครับ ใช้หลักแสน แสนคูณสองคือเก้านะครับ หน่วยบนคูณสอง บวกสิบล่างครับ บวกสิบหน้าที่สองนะครับตัวเอกนะสองเก้าสิบแปดนะครับ แปดบวกสองก็เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกสามก็เป็นศูนย์นะครับ จะได้ศูนย์สองสาม ห้าหกเก้า ทีนี้จะเป็นห้าสูตรนะครับ <coughs> หาตัวเด่นตัวเดียวนะครับกับมันชน <coughs> หลายตัวจับหวยก็มันมันได้เยอะมันได้หลายชุดนะครับ จะทำเอาสูตรที่หนึ่งนะครับ มาเทียบนะครับ มันจะเป็น สูตรแรกสอง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ดูนะครับ สองสามสี่ห้าหก เจ็ดสูตรสองหนึ่ง สองสี่ห้าหกเจ็ด สูตรที่สามแปดเก้าสองสามสี่ห้า สูตรที่สี่นะครับสูตรเสริมเนี่ยเข้ามาใหม่นะครับมาเสริม สูตรที่สี่เนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สูตรที่ห้านะครับ ทำตารางใหม่ ศูนย์สองสามห้าหกเก้า ครับ ทีนี้มาดูเทียบชนนะครับ มันจะชนที่สูตรนะครับ เอาตัวชนครับศูนย์มี หนึ่ง ศูนย์มีสูตรเดียวครับหนึ่งมีสูตรเดียวสองหนึ่ง สองสามสี่สูตรนะครับ สองมีสี่สูตร เดี๋ยวแอปทำนะก่อน ศูนย์มีสูตรเดียวนะครับ หนึ่งมีสูตรเดียวนะครับ สองนี่มีหนึ่งสองสามสี่สูตร สามมีหนึ่งสองสาม ก็สี่สูตรนะครับ สี่มี หนึ่งสองสามสี่สูตร ห้า ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าสูตร หก หนึ่งสอง สามสี่สูตร เจ็ดครับหนึ่งสองสามสูตร แปด หนึ่ง สอง มีสองสูตรเก้า เก้ามีสูตรเดียวครับ นั้นเด่นสุดนะครับ เอาแต้มชนเยอะเอาสูตรชนเยอะนะครับ แต้มหาครับ ฉะนั้นในเลือกใน <coughs> ในในใน ในสามสูตรนี่ครับสามสูตรนี่ครับ แต้มก็จะเด่นอยู่ที่แต้มห้านะครับเอาชนห้าสูตร ชนห้าสูตรนะครับตัวรองก็สี่ แต้มรองคือแต้มสี่นะครับแต้มสี่นี่มันจะชนอยู่ สี่สูตรนะครับ สี่กับสองนะครับเอาสูงสุดนะครับมันแต่มันชนในสามสูตรที่มันใช้มาจริงนะครับใช้มาจริงมันจะชนอยู่สองสี่ห้าเด่นสูตรแต้มห้านะครับ เอาร่องสี่กับสองแต้มห้านะครับ ทีนี้มา แอดมาจับ คลิปที่ลงไปก่อนหน้าจะเป็นคลิป หลักสิบนะครับคลิปหลักสิบก็เลขเด่นนะครับ แต้มชนนะครับ คือคลิปนี้นะครับ คือสูตรนี้ครับที่ลงไปนะครับ อันนี้ยังไม่เข้าแต้มนะครับแต่ว่าเลขเด็กเด่นที่หลักสิบคือเลขหกนะครับแต่จะมาจับเข้าแต้มนะครับ อันนี้ก็เข้านะครับเข้าแต้มห้านะครับ แต้มชนนะครับถ้าหกมานะครับ หกมาหลักสิบเนี่ยแต้มหาตัวเดียวเป็นหกเก้าครับหกเก้าตัวเดียว ทีนี้นะครับเราจะมาดู แต้มนะครับ แต้มหลักๆเลยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ แต้มรวมนะครับ สองสามนี้แต้มเต็มนะครับชุดเต็ม สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ชนสามสูตรนะครับ สองสี่ห้านะครับ สามสูตรชนสองสี่ห้า ทีนี้ ห้าสูตรชนจะเด่นที่แต้มห้านะครับ แต้มห้าตัวเดียวนะครับเลขเด่นที่หกนะครับ ถ้าหกมา หกมายื่นหลักสิบเด่นหกนะครับ เด่นหกหลักสิบก็จับเข้าแต้มนะครับ มันจะเป็น ถ้าจับเอาแต้มเด่นเลยนะครับตัวชุดเดียวนะครับหกชุดเดียวจะได้นะครับ หกแปดโอ้ ขอโทษขอโทษกันมีหกแปดแต้มสี่ อ่า ชุดเดียวนะครับเข้าแต้มแต้มห้านะครับ แต้มห้า หกเก้าครับ ก็เหมือนคลิปแรกที่ทำนะครับที่ทางแอดทำไปแล้วครับ ที่ลงให้ก่อนคลิปแรกนะครับหกเก้า ว่าเลขเด่นสองตัวมาตัวมันชน อันนี้ก็หมายถึงว่าเป็นเป็นสูตรเดียวนะครับมันเด็กมันเหมือนกันนะครับ สองตัวมาตัวนี่มันจะชนเก้านะครับ อันนี้หลักสิบนะครับหลักสิบ หลักสิบชนหก เลขเด่นชุดนี้ถ้าเดินต่อก็จะเป็นเลขหกนะครับก็เป็นหกเก้า หกศูนย์หกหนึ่งก็เป็นอันนี้แต้มหกแต้มเจ็ด นะครับถ้าเป็น ตัวกันนะครับ เป็นหกเก้าครับ สูตรนี้หกเก้าก็เป็นตัวรองนะครับ เอาหกมาแต้มสองนะครับหกหก แต้มสี่หกแปด นะครับจับแต้มนะครับ ทีนี้ถ้าไปเอา แต้มชุดเต็มนะครับ เอาเต็มเลยนะครับจับเอาถ้าหกมายืนหลักสิบนะครับมันจะได้ ได้ตามนี้ครับ มันจะเป็นหกหกครับหกหกก็มาแล้วครับเอาแล้ว หกเจ็ดนะครับมันจะเป็นหกเจ็ด แต้มสี่นะครับ หกแปดก็มานะครับแต้มห้าหกเก้า แต้มหกก็เป็นหกศูนย์นะครับ แต้มเจ็ดก็เป็นหกหนึ่งนะครับ อ่ามันจะได้ตามนี้ครับ จับเข้าแต้ม <coughs> ถ้าเด่นสุดนะตัวนี้ครับ หกเก้านะครับ หกเก้านะครับชุดเดียวนะครับ ล่างนะครับเด่นหกหลักสิบนะครับ นี่เด่นหกหลักสิบนะครับ หลักสิบล่างเด่นหกครับแต้ม ชนห้าสูตรเด่นที่แต้มห้านะครับหกเก้าเม็ดเดียวนะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าไปเอาตัวรองนะครับ <coughs> ถ้าลอง สี่ นะครับที่แอดลงยังไม่จับนะ <coughs> สี่ สี่เป็นตัวรองนี่ ห้าถ้าจะจับห้าก็จับแค่สี่นะครับเพราะว่าสูตรนี้กับสูตรนี้นะครับ ที่เดินอยู่ หลักสิบในหลักสิบสามตัวเดินดีๆนี่มันไม่มีห้าก็เอาจะลองครับลองแค่เลขสี่นะครับถ้าสี่มานะครับ สี่มาก็จับเป็นตัวนี้ครับแต้มห้านะครับสี่หนึ่งนะครับ ครับ ก็แต้มสี่ก็สี่ศูนย์ครับ นี่จะเป็นตัวกันนะครับ เป็นตัวกันนะครับ ก็จะได้ตามนี้ครับ ถ้าเบิ้ลไม่มาก็จะตัดที่หกนะครับ คู่ขี้นะครับหกแปดนี่ หกแปดมันจะเป็นเลขคู่คู่นะครับ ถ้าหลักหน่วยมากมันจะเป็นเลขคี่ก็จะน่าจะจะตัดได้นะครับ ถ้าใครชอบก็เด่นได้นะครับ <coughs> ตัวนี้ครับหกศูนย์นี่ก็ มันแต้มคู่คู่นะครับ มันก็เลือกเอาแอดจะไม่ตัดนะครับถ้า <coughs> วันนี้เข้าแต้มนะครับ แต้มเด่นสุดนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าสีมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ แต้มห้านะครับ ถ้าสีมาก็จะเป็นตัวรองตัวนี้ครับ เด่นสุด <coughs> เด่นสุดนะครับ ให้ไหลสีก่อนครับหกเก่าครับ เม็ดเดียวนะครับ ตัววิ่งน่าจะได้นะงวดนี้ครับแอดก็มีสูตรวิ่งตัวเดียวอยู่ครับเมื่อวันที่เขาว่างวดนี้ครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ เป็นชุดแต้ม รวมสองตัวล่างนะครับจับ นะครับสำหรับเลขล่างนะครับ ต่อไปก็เป็น <coughs> คลิปเลขเด่นบนนะครับ เด่นล่างก็ไม่ลงเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับรอจับวันสรุปนะครับอยู่ในชุดนี้นะครับ ที่อาจจับมานะครับ หลักสิบมันยืนที่เลขหกนะครับ ยืนที่เลขหกก็จับเข้าแต้มนะครับ นี่แต่แต้ม แต้มรวมสองตัวล่างนะสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนะครับหกชุดนะครับ ถ้าจับนะครับ ตามนี้ครับเรียนศูนย์นะครับหกเก้าครับ แต้มห้า แต้มชนห้าศูนย์นะครับครับผม ตัวรองนะครับ ถ้าสีมากก็จะเป็นแค่นี้ครับ ครับถ้าเป็นนี้เป็นเลข ขี้แต้มสองเนี่ยคงไม่ไม่จับนะครับ แต้มสองเนี่ยสี่สี่แปดนะครับก็ไม่ได้คู่คู่นะ ตามสูตรหลักหลักหน่วยจะเป็นเลขคี่นะถ้าเป็นคี่นะครับ อีกสูตรหนึ่งแอดก็ยังไม่ลงให้ดูอะไร <coughs> สูตรสูตรสูตรนะครับ มันจะเป็นสูตรล่าง ล่างคงที่นะครับ ศูนย์หนึ่ง สองสามห้านะครับ นะครับ ถ้าหกเก้าไม่มาก็จะเป็น มันนี้นะครับ โอเคในนี้ครับ สวยไม่เยอะไม่กี่ชุดครับเล่นได้ครับเนี้ย หกเก้าครับแอดเน้นที่หกเก้าครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอ บนนะครับ เลขบนเด่นบนนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ